สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องเสียงจากชายแดนนะครับผม นะครับ วันนี้มาที่วัดนะครับ มา ไถ ไถพื้นที่ให้ พระอาจารย์นะครับ เดี๋ยวผมทำให้มันไม่ไม่สว่างมากนะครับ พระอาจารย์จะได้ปลูกเผือกนะครับผมนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ผมก็สอยมะพร้าวนะ อ่า อ่าครับผม เป็นแปลงไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แปลงเล็กๆนะครับ อ่าวันนี้จะ ปลูกเผือกนะครับ จะปลูกเผือก มันมีหัวมันด้วยนะครับนะครับ เพื่อนๆนะฮะมัน เป็นมันเทศนะครับ มันเทศ เป็นอย่างนี้นะครับ ที่นี่เขาเรียกมันแก้วนะครับ มันเทศ นะครับผม อ่า อันนี้ก็เครือนะครับ สามารถเอาเอาเครือเนี่ยไปปลูกได้นะครับ รถไถเดินตามนะครับ รุ่นเก่านะครับผม แปลงเกษตรตัวอย่างนะครับในวัดนะครับ รถไถเดินตามรุ่นเก่า นะครับ มานะครับ มาดูรถไถ นะครับเดินตามนะครับ เรามาไถพื้นที่ให้ ท่านเจ้าวาดนะครับ ท่านอยากจะปลูก เผือกนะครับเหมือนเดิมนะครับ เผือกหัวใหญ่เผือกหอมนะครับ โอ้ พนักงานไถเราเนี่ย เข้มแข็งนะครับ <coughs> เนี่ยพอก็ได้แหละของข่อยนี่นี่ นี่ พนักงานไถ คุมรถไถเราเข้มแข็ง ลอยแล้วลอยแล้ว โอ้ โอ้ยเป็นหอหมดแล้วนี่ มันเบิดอายุเนาะ แก นะครับ อันนี้ก็เจ้าของช่อง สิงขอนห้วยแงมนะครับ มีแต่ว่าจะลงคลิปแต่ไม่ลง รถไถเดินตามนะครับหาดูยากนะครับรุ่นเก่านะครับ
ก็เป็นแนวในบัตรวิดีโอเลย
สีครับบ่
ก็
อ้าวปล่อยยังปล่อยมันหมดแล้วเนาะ เจ้ากระทายเราสักก่อนนะมาเลยจะเปลี่ยนกับกระทายต่อตอน เออว่าวไปน้ำ อ่ะ ขออีกสองนาทีนะครับจะเสร็จแล้ว นะ โอ้โห
ไถแปลงปลูกมัน
นะครับ เนี่ยเราก็ได้มะพร้าว นะครับ เมื่อกี้สอยลงมานะครับได้ เจ็ดลูกนะครับ ครับรถไถเดินตามซึ่ง รุ่นนี้จะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับมีแต่รถไถใหญ่นะครับทุกวันนี้ ครับ ครับผม พื้นที่ตรงนี้นะครับเรา จะปลูกเผือกนะครับผมนะครับเราจะปลูกเผือก เผือกหอมนะครับเอาไว้ใช้ในงาน บุญกองข้าวนะครับพอดี แต่ใช้เวลาประมาณสี่เดือนห้าเดือนนะครับ เรียบร้อยนะครับพื้นที่เดี๋ยว เอ่อ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ขุดแปลงอีกที่หนึ่งนะครับเป็นคลองนะครับผมขุดเป็นแปลงนะครับ โอเคนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ